จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในรอบร้อยปี เรามาถึงยุคที่รถ EV จะแทนที่รถน้ำมัน เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ เทคโนโลยี และรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงใน เชื่อหรือไม่ครับว่าวันนี้นะ เราอยู่ในยุคที่เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ในรอบ หนึ่งร้อย ปีเลยทีเดียว หลายคนก็คงมีคำถามนะที่ดูคลิปอยู่ว่า เฮ้ยมันจริงเหรอการเปลี่ยนแปลงมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอผมบอกเลยว่าใหญ่มากนะฮะในทุก หนึ่งร้อย ปีเนี่ยมนุษย์เราจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือที่เรียกว่า Big Wave นะครับอย่างยุคแรกนะก็คือเราเริ่มมาจากล่าสัตว์นะล่าสัตว์มาแล้วก็มาเปลี่ยนมาเป็นเกษตรกรรมนะครับเราไม่ต้องไปล่าสัตว์หาอาหารแล้วบางทีหาได้บ้างล่าไม่ได้บ้าง ถ้าเราทำเกษตรกรรมเราก็มีกินเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชก็มีกินนะครับแล้วก็จากเวฟต่อมามาเป็นอุตสาหกรรมนะฮะบางคนไม่มีที่ดินอุดมสมบูรณ์ก็สามารถสร้างผลิตผลได้เนาะแล้วก็โดดไปเป็นยุคของ ไอ ที นะยุคที่ไร้พรมแดนนะก็ใช้อินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อนะครับในส่วนของอุตสาหกรรมรถยนต์ก็เหมือนกันนะอยู่มาร้อยกว่าปีแล้วนะวันนี้นะมีการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีนะจากรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในหรือรถน้ำมันเนี่ยไปสู่เรื่องของรถ EV หรือรถยนต์ไฟฟ้านะครับเพราะวันนี้เราก็จะเห็นว่าในหลายๆประเทศนะทั่วทั้งโลกเนี่ยอย่างฝั่งอเมริกา ยุโรปแล้วก็จีนนะครับมีการประกาศนโยบายออกมาชัดเจนว่าจะให้เลิกขายรถเครื่องยนต์สันดาปหรือรถน้ำมันออกมาในปีนั้นปีนี้ชัดเจนแล้วนะครับซึ่งข้อมูลอันนี้นะฮะได้มาจากทาง ยู บี เอส ทาง ยู บี เอส ก็คือสถาบันการเงินการลงทุนของสวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกเขาได้มีการคาดการณ์ออกมาว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรถใหม่ที่ขายออกมาจดทะเบียนมาเนี่ยจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับและจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าตัวหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะภายในปี สองพันสามสิบ หรือในอีก เก้า ปีข้างหน้านะครับซึ่งไม่เพียงเท่านั้นนะฮะผู้เชี่ยวชาญเขาก็ได้มีการคาดการณ์ต่อไปอีกว่าจะกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถใหม่เนี่ยภายในปี สองพันสี่สิบ ซึ่งอันนี้ผมก็ดูแล้วว่าเออมันน่าจะเป็นไปได้เนาะเพราะว่าวันนี้นะฮะหลายๆค่ายเขาก็พยายามจะปรับตัวจะเลิกผลิตรถน้ำมันไปผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะต้องบอกว่าจากรถน้ำมันไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันหมายความว่าอนาคตของคนที่ทำงานอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์ดั้งเดิมเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือไม่เหมือนเดิมถึงหลายหมื่นคนเลยทีเดียวเพราะว่ามีตำแหน่งมากมายที่จะต้องเปลี่ยนใหม่หางานใหม่ reskill ใหม่นะครับคนที่พูดนั่นก็คือนายฮาร์เลย์ชัยเกนนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์และเป็นรองศาสตราจารย์จากมหาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์นะครับซึ่งเขาได้พูดเอาไว้ใน Yahoo Finance Live เพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะว่ารถยนต์เครื่องยนต์สันดาปเนี่ยอยู่กับโลกมานานร้อยกว่าปีได้ยังไงนะครับเริ่มต้นนะจากเครื่องยนต์สันดาปเครื่องแรกที่สร้างขึ้นมาในบนโลกใบนี้นะสร้างเมื่อปี หนึ่งแปดเจ็ดหก นะโดยนายนิโคลัสออตโตนะครับซึ่งตอนนั้นเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยทำเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับดูดอัดระเบิดคายนะครับซึ่งเน้นเอามาใช้ในกลุ่มของอุตสาหกรรมเพราะว่ามันส่งกำลังได้ต่อเนื่องนะจากการจุดระเบิดแล้วก็ดันลูกสูบเอาไว้นะก็ไปใช้พวกเครื่องเดินเรืออุตสาหกรรมทอผ้านะครับทั้งหลายที่ต้องการกำลังส่งแบบตลอดเนาะโดยใช้พลังงานจากน้ำมันหรือพลังงานฟอสซิลนะครับหลังจากนั้นนะฮะในปี หนึ่งแปดแปดห้า นะครับนายคาร์ลเบนซ์เขาก็เอาเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยเอามาพัฒนาทำเป็นรถยนต์สี่จังหวะครั้งแรกบนโลกใบนี้นะครับก็เกิดเป็นรถยนต์ที่เรียกว่ารถยนต์รถไอซ์เนาะ Internal Combustion Engine หรือรถยนต์น้ำมันสันดาปภายในนี่เองนะครับ หลังจากนั้นนะฮะก็เกิดการปฏิวัติขึ้นมาอีกนะในกลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์นั่นคือนายเฮนรี่ฟอร์ดนะในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม เนี่ยเฮนรี่ฟอร์ดเขาก็มองว่าเฮ้ยรถยนต์ที่ทำออกมายุคแรกๆราคามันแพงก็เพราะว่ามันต้องเอาไปประกอบเป็นอู่แล้วใช้มือต่อนะคันต่อคันมันก็ผลิตได้จำนวนน้อยนะต้นทุนมันก็เลยแพงนะครับก็กลายเป็นของเล่นคนรวยนะเฮนรี่ฟอร์ดเขาก็เลยทำการปฏิวัติโดยการสร้าง assembly line ขึ้นมาหรือลายการประกอบเป็นสายพานเอารถวิ่งมาแล้วก็คนทำหน้าที่แค่ หนึ่งถึงสอง อย่างเท่านั้นไขน็อตก็ไขน็อตประกอบก็ประกอบนะครับก็ทำให้สามารถผลิตได้จำนวนมากๆแล้วก็ต้นทุนลงไปเยอะนะทำให้คนทั่วไปสามารถเข้ามาซื้อรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในหรือรถน้ำมันได้นะครับและในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะฮะทาง Toyota ก็เป็นคนปฏิวัติขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะวันนี้ Toyota ก็เป็นค่ายรถยนต์น้ำมันที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกเรียบร้อยแล้วซึ่งเขาก็เอาโน้ตฮาวในการ assembly line ของ Henry Ford เนี่ยมาพัฒนาต่อยอดนะเกิดเป็น flexible assembly line นะมีเครื่องไม้เครื่องมือมาตามสไตล์ Toyota ถ้าใครอยากจะรู้ก็ไปอ่านหนังสือ Toyota Way ได้นะครับเขาก็เอาระบบอะไรมาใช้นะจนทำให้ต้นทุนมันออกมาถูกลงไปอีกนะครับแล้วก็รุ่นที่ขายดีนะก็คือ Toyota Corolla นะครับคือขายดีได้ทั่วทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับก็ทำให้ Toyota กลายมาเป็นเบอร์หนึ่งของค่ายรถน้ำมันในเวลาไม่นานนะครับก็จะเห็นว่าวันนี้นะประวัติศาสตร์เรื่องของรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในมีมาอย่างยาวนานจริงๆทีนี้มาดูในฝั่งรถยนต์ไฟฟ้าบ้างนะรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้เพิ่งเกิดเพราะเทสลานะครับจริงๆรถยนต์ไฟฟ้ามีมานานแล้วนะครับมีมาตั้งแต่คันแรกที่ผมไปหาข้อมูลมานะก็คือตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นะประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับคนก็งงว่าเอ้าทำไมมีมานานไม่เอามาใช้ล่ะถ้ามันสะอาดจริงๆซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าแบตเตอรี่มันยังไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาแบตเตอรี่ตะกั่วกรดเนี่ยถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่ง แปดแปดเก้า นะครับซึ่งแบตเตอรี่ตอนนั้นเนี่ยยังให้ไฟได้ค่อนข้างน้อยซึ่งพอไฟมันน้อยเนี่ยก็ทำให้รถเนี่ยวิ่งได้ระยะทางสั้นๆแถมก็วิ่งได้ไม่เร็วนะสู้รถน้ำมันก็ไม่ได้นะก็ทำให้คนไม่ค่อยนิยมใช้นะครับแต่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเพิ่งจะมาเฟื่องฟูในยุคที่แบตเตอรี่มันพัฒนาแบบก้าวกระโดดก็คือมันมาพร้อมกับเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนเนาะรถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla เนี่ยก็ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี สองพันสาม คนที่ทำแบตเตอรี่ให้กับรถยนต์ไฟฟ้า Tesla เนี่ยก็คือคนที่ทำแบตเตอรี่ให้กับสมาร์ทโฟนนะฮะก็จะเป็นพวก แอล จี Chemical นะครับซึ่งอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งในกลุ่มแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็มาเป็น Panasonic แล้วก็จะเป็น แคท แอล ที่เป็นอันดับสามนะซึ่งสองเจ้าแรกก็เป็นทำแบตเตอรี่ให้กับสมาร์ทโฟนมาเป็นหลักๆนะครับพอมาทำเป็นรถยนต์ไฟฟ้ามันก็ไม่ยากนะครับก็จะเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าเพิ่งมาเกิดตอนที่แบตเตอรี่มันทำได้ดีขึ้นนี่เองทีนี้กลับมาพูดถึงผลกระทบนะว่าวันนี้รถยนต์ไฟฟ้ามันเริ่มเกิดขึ้นเทสลาก็ทำให้ปรากฏการณ์รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นที่นิยมแพร่หลายว่ารถไฟฟ้าสามารถสร้างสมรรถนะที่ดีได้และเผลอๆดีกว่ารถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในนะฮะก็ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเป็นที่นิยมกันมากขึ้นเนาะผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะนายชัยเคนเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะมีงานถึงหลายหมื่นตำแหน่งเนี่ยหายไปนะเพราะว่าคิดดูนะรถเครื่องยนต์สันดาปที่มีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวกว่า สองพัน ชิ้นบวกๆเนี่ยจะเหลือเพียงแค่หลัก ยี่สิบ ชิ้นเท่านั้นที่เคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าเวลาทำออกมาเนี่ยอย่างเครื่องยนต์มันจะมีแหวนมีลูกสูบเนี่ยพอเป็นรถยนต์ฟ้าเป็นมอเตอร์นะครับบางชิ้นส่วนบางขั้นตอนเนี่ยบางอันมันจะเหลือเป็นโมดูลเนาะก็จะใช้เป็นหุ่นยนต์ทำงานแทนเหมือนเครื่องจักรทำผลิตพวกโรงงานอิเล็กทรอนิกส์นะปั๊มปั๊มปั๊มทีละเยอะเพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องกลบวกกับอิเล็กทรอนิกส์อยู่ด้วยกันนะครับฉะนั้นเขาก็จะใช้หุ่นยนต์ในการทำนะครับก็จะทำให้คนเนี่ยตกงานนะส่งผลกระทบตั้งแต่คนที่อยู่หน้าลายลายประกอบในโรงงานไปยันวิศวกรเลยทีเดียวคาดว่าแรงงานเนี่ยน่าจะหายไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยทีเดียว วันนี้นะครับค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ในอเมริกาหลายๆค่ายเนี่ยอย่าง จี เอ็ม นะฮะเขาก็จะหันมาผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียวในปี สองพันสามสิบห้า Ford จะหันมาผลิตรถยนต์ไฟฟ้าขายในยุโรปอย่างเดียวเนี่ยในปี สองพันสามสิบ นะครับแล้วก็ล่าสุดอย่าง Volkswagen ค่ายยักษ์ใหญ่ของทางฝั่งเยอรมันยุโรปเขาประกาศจะผลิตเพิ่มเป็น สอง เท่านะโดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของยอดขายจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าภายในปี สองพันสามสิบ นะครับซึ่งวันนี้ทาง จี เอ็ม แล้วก็ Ford นะก็ได้มีการเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับโดยการที่จะรับคนใหม่เข้ามาเนี่ยต้องมีการฝึกอบรมเกี่ยวกับทักษะเรื่องของรถ อี วี รถยนต์ไฟฟ้าต่างๆนะครับสำหรับพนักงานเดิมที่จะเปลี่ยนแปลงนะฮะเขาก็มีให้เลือกนะว่าถ้าอยากจะไปต่อคุณก็ต้องมา reskill แต่ถ้าคุณไม่พร้อมจะไปต่อเราก็ยินดีจ้างออกนะเพราะเขาต้องลดงานลงนะครับรวมกระทั่งศูนย์บริการในอนาคตข้างหน้านี่ฮะก็จะต้องมีการปรับตัวระบบเสียใหม่นะครับเพราะว่าอย่างพวกการซ่อมบำรุงเนี่ยก็จะหายไปน้ำมันเครื่องก็ไม่ต้องถ่ายหัวเทียนก็ไม่ต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องกรองไอดีกรองไอเสียพวกนี้ก็ไม่ต้องมีอีกแล้วในรถยนต์ไฟฟ้านะครับฉะนั้นผลกระทบเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่คนที่ทำงานอย่างเดียวในกลุ่มอุตสาหกรรมนะฮะมันยังกระทบไปถึงคนทั่วไปทางอ้อมนะเพราะว่าพอคนหายไปจากอุตสาหกรรมนี้เนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่า ระบบเศรษฐกิจก็จะฝืดลงนะครับเพราะว่าเงินเดือนในกลุ่มของอุตสาหกรรมเนี่ยคนที่ทำงานในกลุ่มนี้ต้องบอกว่าเงินเดือนสูงมากนะครับหลายคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะรู้สึกหดหู่นะแต่อย่าพึ่งนะครับผมบอกก่อนเลยว่าทุกการเปลี่ยนแปลงมันมีโอกาสนะครับวันนี้มันมีโอกาสใหม่ที่มาพร้อมกับเรื่องของเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้านะครับอย่างล่าสุดนะฮะทางประธานาธิบดีคนใหม่ของอเมริกาโจไบเดนนะครับเขาได้ผลักดันเรื่องของรถไฟฟ้าเขาก็มองว่าวันนี้เขาพยายามจะสร้างงานสร้างโอกาสนะเขามีการอัดงบแพ็กเกจลงไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะเพื่อผลักดันรถยนต์ไฟฟ้าให้เกิดขึ้นถึง สองจุดสาม ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์หรือตีประมาณ หกสิบ ล้านล้านบาทละครับซึ่งวันนี้นะเขาลงทุนในเรื่องของจุดชาร์จไฟทั่วประเทศนะ ห้าแสน จุดเลยทีเดียวนะครับซึ่งนี้ก็จะเกิดการจ้างงานและเรื่องของการเปลี่ยนรถนะในองค์กรรถรัฐบาลเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้านะครับแล้วก็พวกรถขนส่งทั้งหลายเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าให้หมดอันนี้ก็เกิดออเดอร์มีการลดภาษีมีให้เครดิตสำหรับใครที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็ส่วนอาชีพใหม่ที่จะเกิดขึ้นมากับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอันนี้ผมดึงออกมาแค่สี่หัวข้อแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ดูนะอาจจะดูเป็นไอเดียได้นะครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะตรงกับบ้านเรานะครับอย่างแรกนะงานที่จะเกิดขึ้นนะก็คืองานในส่วนของวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อเอามาปรับปรุงเรื่องของประสิทธิภาพรถยนต์ไฟฟ้าเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของการชาร์จวัสดุแข็งแรงขึ้นเบาขึ้นสมรรถนะดีขึ้นนะพวกนี้ก็จะได้แก่พวกวิศวกรเคมีวิศวกรด้านวัสดุอันนี้กลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่สองนะครับงานออกแบบและพัฒนาหรือ อาร์ แอนด์ ดี นะที่ผมเคยทำมานะก็จะเป็นการออกแบบชิ้นส่วนประกอบมอเตอร์แบตเตอรี่นะเครื่องกำเนิดไฟฟ้างานพวกนี้ก็ได้แก่วิศวกรไฟฟ้าวิศวกร ไอ ที วิศวกรเครื่องกลนักออกแบบเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรมการผลิตนะฮะอาชีพนี้อาจจะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะบางคนเนี่ยเวลาออกแบบผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยต้องออกแบบให้ตรงกับความต้องการตลาดได้นะที่บอกว่าเชิงพาณิชย์เนี่ยคือเขาต้องมีข้อมูลทางด้านการตลาดนะออกแบบ product หรือสินค้าออกมาแล้วเนี่ยจะต้องไปออกแบบวิธีการผลิตนะต้องเข้าใจกระบวนการการผลิตด้วยว่าจะผลิตยังไงเพื่อให้ขายได้พูดง่ายๆผลิตออกมาแล้วต้องขายได้นะครับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับกลุ่มที่สามนะครับงานด้านการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าก็จะเป็นเรื่องของการจัดการกระบวนการผลิตเฉพาะทางนะครับการประกอบเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรในการผลิตทั้งหลายนะครับพวกนี้ก็จะเป็นพวกช่างประกอบอุปกรณ์ไฟฟ้างานอิเล็กทรอนิกส์พวกควบคุมเครื่องจักรเฉพาะทางอ่าพวก robotic ทั้งหลายพวกนี้จะต้องซ่อมบำรุงแล้วก็เขียนโค้ดได้กลุ่มสุดท้ายนะครับก็คืองานทางด้านการซ่อมบำรุงเนาะก็จะเป็นพวกการติดตั้งประกอบยานยนต์ไฟฟ้านะซึ่งพวกนี้ก็คือวิศวกรเครื่องกลช่างเทคนิคนะช่างไฟฟ้ากำลังและอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะครับนี่แหละคือโอกาสตำแหน่งงาน skill ใหม่ที่จะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มตัว นี่ยังแค่พูดถึงกลุ่มคนทำงานในอุตสาหกรรมรถยนต์ดั้งเดิมนะที่ต้องทำการปรับตัวให้เข้ากับอุตสาหกรรมใหม่อย่างรถยนต์ไฟฟ้านะยังไม่พูดถึงเด็กจบใหม่ที่ยังไม่มีทักษะและต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่อีกเยอะนะครับถ้าเราพูดถึงว่าในอีกสี่ปีข้างหน้านะฮะเราจะเลิกขายรถน้ำมันหรือเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยหมายความว่าคนที่เรียนกำลังจะเข้าเรียนมหาลัยและอยากทำงานเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยคุณจะต้องเลือกทักษะให้มันตรงกับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้านะเพราะอีกสี่ปีข้างหน้าแล้วนะคุณต้องเลือกนะถ้าคุณไปเลือกเกี่ยวกับรถยนต์น้ำมันเครื่องยนต์สันดาปคุณอาจจะไม่มีงานทำก็เป็นได้ก็สรุปนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่ในยุคที่เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ในรอบหนึ่งร้อยปีนะเพราะทั่วทั้งโลกนะเขาแห่มาทางเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าและมีแนวโน้มที่จะเลิกผลิตรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปหรือรถน้ำมันในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับวันนี้นะฮะการที่เราประกาศว่าประเทศเราจะเป็นศูนย์กลางเป็นฮับของรถ อี วี หรือศูนย์กลางของรถยนต์ไฟฟ้าในอาเซียนเนี่ยแต่สิ่งที่เราทำนะเรายังคงผลักดันเครื่องยนต์ดีเซลยูโรหกยูโรเจ็ดยังพูดถึงไฮบริดปลั๊กอินไฮบริดอยู่เลยนะอย่าลืมนะที่พูดไปทั้งหมดก็ยังเป็นเครื่องยนต์สันดาปนะครับอันนี้มันเป็นการปรับตัวเป็นเขาเรียกว่าในเชิงการปรับปรุงเนาะซึ่งมันก็เป็นเหมือนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นมันไม่ได้คิดใหม่ทำใหม่นะถ้าคุณจะเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคุณต้องทำเหมือนค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่คือฉีกบริษัทลูกออกมาทำเป็นไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับต้องคิดใหม่ทำใหม่ทั้งทีมทั้งองค์กรนะมันเหมือนกับบริษัทเทียนอ่ะถ้าคุณอยู่ๆจะให้คนที่ทำบริษัทเทียนมาทั้งชีวิตเนี่ยแล้วบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราจะเปลี่ยนองค์กรใหม่มาทำบริษัทไฟฉายกันซึ่งมันสว่างกว่าดีกว่าแต่ราคาขายแพงกว่าคนบริษัทเทียนก็คงจะบอกว่าเอ้ยฉันไม่เห็นด้วยอ่ะเทียนก็สว่างนะราคาก็ไม่แพงคนน่าจะเข้าถึงได้ขายก็ยังได้กำไรอยู่ไฟฉายทำออกมาลงทุนเยอะอาจจะขายไม่ได้ก็เป็นได้นะครับซึ่งการที่จะให้คนที่ทำบริษัทเทียมทั้งชีวิตมาทำไฟฉายเนี่ยมันยากมากๆนะฮะซึ่งมันน้อยมากที่จะปรับตัวได้สู้รับคนใหม่หาคนที่ใช่มาทำบริษัทไฟฉายสร้างใหม่ยังไวสักกว่านะฮะซึ่งบ้านเราก็เป็นอย่างนั้นเพราะอย่าลืมว่าคนที่อยากจะเป็นฮับของรถ อี วี ไม่ได้แค่ประเทศเรานะยังมีประเทศเพื่อนบ้างอย่างเวียดนามอินโดนีเซียที่เขาก็หายใจรดต้นคอพร้อมจะแซงเราได้ทุกเมื่อนะฮะพอเวลาพูดถึงประเด็นนี้แล้วผมก็จะอินเยอะหน่อยนะฮะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเจ๋งๆผมจะอัปเดตให้เล่าให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ